สวัสดีครับสวัสดีวันศุกร์ที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ คลิปนี้พามาดูรถแทรกเตอร์ดีอาศูนย์เอครับการน้ำมัน สายนิ่มสายนิ่มเมืองตรังครับ สายนิ่มเมืองตรังดันดินครับ ตอนนี้ไม่โหดนะครับจะเอาความโหดไม่ได้ครับ ถ้าเป็นมวยก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆ เครื่องไม่ค่อยร้อน คู่ต่อสู้จะชกให้เจ็บยังไงก็ เรื่อยๆครับเรื่อยๆไม่ร้อนไม่รุบๆคือจะนิ่มอย่างเดียวครับ คือผมผมผู้กล้าพูดได้เลยว่าไม่มีที่ไหนนิ่มกว่าที่นี่อีกแล้วครับ การเร่ง ได้ไม่ได้เร่งนิดเดียวครับ เกียร์สอง ท่อไม่ไม่ไม่ต้องถามว่าท่อจะดังไหมรถไม่มีเทอร์โบครับแต่ว่าไม่ดังเลยครับ นิ่มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วพี่น้อง กล้าการันตีให้ทั้งโลกเลยครับ <laughs> ไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆนะ <laughs> พ่อลุงพ่อลุงไปยืนดูอยู่เนาะพ่อลุงแกก็แกก็นิ่มแล้วยังนิ่มกว่าแกอีก <laughs> เดี๋ยวเราไปยืนตากแดดทางด้านนู้นดีกว่าครับ <laughs> กันนี้เป็นกันเดียวครับในประเทศไทย ในตรัง เติมน้ำมันห้าร้อยสองวันครับ น้ำมันหนึ่งแกลลอนห้าร้อยบาท ขับได้สองสองวัน ซึ่งไม่มีใครทำได้ ดูพี่น้องไม่ได้ยินเสียงเลยเห็นไหม นิ่มมากใจเย็นมากพอลุง สไตล์การขับไม่เหมือนกันครับเกเรื่อยๆครับ ไม่ว่าจะขับสิบล้อหรือว่าหกล้อเกก็เรื่อยๆครับคนนี้ แกนิ่ม ขับเป็นทุกอย่างเหมือนกันนะพี่น้องนี่ รุ่นระดับ ตำนานเลยเหมือนกันครับ นิ่มแบบนี้เราเจ้าของรถชอบเลยเจ้าแก ไม่หยาบ <laughs> อาจจะดูขวางตาใครก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะแกสไตล์นี้ครับไม่นุ่มไม่โอด แกไปเรื่อยๆนะแท็กเตอร์มัน มันไปทั้งนั้นเลยพี่น้องดันดินนี่มัน แรงมันดีอะ แต่ถ้าเป็นรถไถแบบนี้ไปไม่ได้ครับ รถแท็กเตอร์นี่ก็ว่านิดเดียวก็มันไปอันนี้รถมันหนักด้วยพี่น้องรัดน้ำมัน แต่ถ้าว่าผมขับนี่ขับไม่ได้แบบนี้ ขับไม่ได้ขับไม่ได้ผมขับไม่ได้ครับ คือถ้าเล่นเป็นทีๆได้ครับ สไตล์นี้แต่ถ้าขับทำงานจริงๆขับไม่ได้ผมขับไม่ได้ครับ ของผมถ้าควันไม่ดำ มันไม่ใช่พี่น้องถ้าควันไม่ดำ นิ่มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว <laughs> อาจารย์หมียังตกใจอ่ะพี่น้อง อาจารย์หมีว่ากลับได้ยังไงน้ำมันห้าร้อยสองวัน <laughs> อาจารย์หมียังตกใจอ่ะ <laughs> อย่าว่าเลยอาจารย์หมีนะใครก็กลับไม่ได้ น้ำมันห้าร้อยสองวันเนี่ยคนนี้คนเดียวเลยกลับได้ แต่ถ้าสไตล์นี้ถ้าไปล้มไม้พี่น้อง ไปล้มตั้งไปไปล้มตั้งไว้ก่อนสักสามวันค่อยไปเอา <laughs> ไม่ทันไม่ทันมือเรื่อย สไตล์นี้ไปล้มไม้ไม่ได้ครับ ล้มไม้ต้องโหด ล้มไม้มันไม่ใช่ว่าโหดแบบว่ารถเอาเป็นเอาตายครับแบบว่าต้องใช้ความแรงรถเยอะๆการล้มไม้ยาง ถ้าว่าเป็นอานดินแบบนี้ก็ ต้องกวาดต้องขับทั้งวันนะครับกวาดอยู่ระดับนี้ต้องขับทั้งวันจอดไม่ได้ครับเดี๋ยวไม่ทันสิบล้อ แต่รถแทรกเตอร์มัน ก็สิบล้อหนึ่งพามามันกวาดสองทีสามทีพี่น้องหมดแล้ว ดันสองครั้งสามครั้งก็หมดครับรถแทรกเตอร์ดัน มันไม่เหมือนรถไถรถไถมันดันหลายครั้งกว่าจะ หมดกอง <laughs> ลุงช่วยว่าลุงช่วยว่าเราหนังก็เรียกว่าเราอะ <laughs> ตอนนี้กุดบ่อปลาครับ
โลปลาเขาเรียกมัน
ขุดบ่อเก็บน้ำ แกไว้รดต้นไม้ไง พวกเก็บลงต้นไม้ได้หวะ แต่น้ำในนี้เรา เป็นไรพี่นะ
มันหลับเป็นไร โอ้โห
โอ้จอนจอนจอนเบลเบลลุงช่วยดู โรโรพลัดลงเงินพลัดลงเงิน
จอดจอดจอด มันน่ะ
หยิบกันเลยหยิบกันเลยตอนไม่หยิบเลย
ไล่มาอ่ะ
จอนจอนจอน
อ๋อจอด แล่ดีอ่ะ
จอนงู เออจอนงูเพื่อเรา ลุงช่วยว่างูแต่ตอนว่าจอน
ครับต้องสามตัวครับพี่อ่ะ มันอยากต้องสามตัวบนบนรักใจเลยอ่ะ
<laughs> ได้ครับน้องๆให้ได้ โล โล โย ตีนนี้นี่ตีนนาบิล่านี่ เนี่ยแต่เดี๋ยวก็ไม่นานแล้วเลย เนี่ยแต่เดี๋ยวเราไปรับ เออเราไม่ได้วันนี้ เนี่ยแต่เดี๋ยวก็ส่วนวันนี้รับนี่ อืม
ได้มั้งพอแล้วมั้ง พอแล้วนะวะ พักแรกไม่ได้เดี๋ยวก็เดินมาเอ็นมันปัด โรดังกีเราน้ำแต่ว่าดังกีเวลาความต้มมันลำบาก
หยุด ได้แล้วเรียกว่า
ถ้าเป็นดินนี้มันพูดได้ลึกได้กว้างกว่านั้นเลยนะไม่ได้นักเรียน
อืมมัน
ไม่ได้ก็ต้องลด เราเดียว
ครับ
ได้นี่ก็ได้ กว้างใหญ่กว้างแรงเลยไม่ได้โอ้เลย
มัน ไปไหน <laughs> เออ รถมันแรงเต็มดีความเต็ม โอเคครับคลิปนี้บายบายพี่น้อง <laughs> นิ่มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ใครนิ่มกว่านี้ ส่งคลิปมาดูได้เลยครับใครนิ่มกว่านี้อีก นี่ก็นิ่มสุดๆแล้วครับ